สำบายดีพี่น้อง โอ้ย เทิงรถแล่นมาพี่น้อง เปิดประตูก็เปิดยาก ขอบคุณป๋า FC พลังเงียบมาลูกสาว
เอาถุงนี้ไว้เดี๋ยวเขาจะไปทีมเวทีทีมนี่กิน เจ้าน้ำยาอะไร
มันมีนะสองนั่นล่ะมันก็มีสองอย่าง
สองอย่างนี่
เอามาให้ข่อยสองถุงข่อยสิเอาไปให้ ไอ้กิ๊กนำ
นั่นล่ะน้ำยาน้ำกันนั่นแหละพี่ เอาลงมาเลย
แม่รถดีๆ
อะไร
รถสิมา ไง
ได้ เดี๋ยวเอ้ย วัดมาดีไปนี่ มาท่านได้ปิดนี่ไว้ตัวนี้ ลงมาเก็บไว้ไปเก็บไว้ ขี่ลงมาทันแล้ว นี่มองไหนไปจอดแน่พวก เอามัน คือบ่หันมาทางนี้วะ ฮะ คือบ่หันเวทีมาทางพี่อีกสิได้หลายตัว
สจสทอย่างนี้ล่ะ
ฮะ
เพิ่นเจ้าภาพใหญ่สทเพิ่นสทหรือสจนี่ล่ะผมเพิ่งว่าเสื้อสีขาวในห้อง10 บาท
เออ
ผมสิเอาทั้งนี้ครับ
มาจบสันวางสัน
ไปทางนี้สทจอดเลยว่าถึงกันยังไง
เนี่ย
คนหลายความ
ตั้งมาทางพี่ได้หลายพอ
เอาได้พ่อแล้ว
ฮะ
เหลือละเขาสองในปัญหาเมนได้10 คัน แต่ก็อยากออกนอกเลย
มันบ่มีหม้องไปทางนอกอ่ะ
ไปได้อยู่ เอาแต่รถบัสของหลังนี่ครับรถบัสของหลัง
เขา
ครับผมเอาไอ้ผมว่าไปว่าไปซุกไว้แล้ว
เอา ไม่ยังขึ้นมา UFC ป่ะนี่ จักเป็นหาจังหวัดยามนี่มามีแต่หิวนอน
บอกหลาย
สั่ง
อ๋อ24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงเซเว่น
อันนี้เป็นที่วัดหรือที่ส่วนบุคคลกุ้ง
ข้างๆเป็นที่สาธารณะครับแต่ว่ารถบัสจอดได้
อืม
สาวัดเนี่ยสาวัด
เออ เอาหมองอยู่หมองเศร้าก็ที่ประมาณนี้พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าหนาวมันก็สิตกพี่เนาะ ทางข้างก็สิเป็นร้านค้าร้านขายแต่มันตั้งไว้ทางนี้ไปพุ่นได้บักหลาย มันเข้าเฮือนคนก็ว่าแล้ววะ อันนี้วัดบ้านเกิดบ้านเกิดของอาจารย์สุริยันกับวังน้ำเย็น มีเสียงก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ เป็นร้านนี่พอดี นักกดทางหน้าเพิ่นอาจจะปูกระเบื้องปูคอนกรีตหมดมั้งนี่ เดินวัดร้านวัดนี่สะดวกสบายอยู่พี่น้องครับมองอยู่มองเศร้า แต่จูคนถ้าเป็นงานฟรีนี่ ก็สิน้อยเยอะถ้าเป็นงานฟรี แม่ค้าก็มาตั้งพี่กัน ถือว่าบีบเขามาหลายกับห้านนี้นี่สุด ปูนพอดี สุดปูนพอดี ความด้วยกันก็เป็นตะยุไก่เถอะ
บ่เราไปใส่บอกเทีย 3-4 ปีบ่มีใส่บอกเทียบ่ใส่บอกกดออกทุกชิ้นว่ะ เอามือเนี่ยมัน
ร้านค้าเพิ่นลงหม่องนี้ แล้วแต่เพิ่นพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นก็สิได้จัดละติ มองอยู่มองเสา มีเวลา เที่ยงคืนครับ เที่ยงตัวนี้แล้วแล้วก็ จอก็สิเข้า น่าจะอยู่บ่าย 3น่าจะเสร็จสิ้นทุกอย่างครับ บ้านเรา ไปไล่มองพ่อไล่น้ำนะพี่น้องเนาะว่ามันเราสิล้ำเอาล้ำบ่เปลี่ยนบ่จังได๋มันเป็นเทศแหล่ เอ้ย เนี่ยนี่ บ่ายโมงทีมงานถึงจะออกมา อันนี้น่าจะปิดครับ พี่น้องอะไรจะเข้าอีกประตูหนึ่งเส้นหนึ่ง หมู่บ้านมันก็มานี่เนาะเขาเจ้าก็สิเที่ยวนี่เนาะพี่น้อง สิบ่ละครับ ขึ้นหมดแล้ว อยู่จังไดล่ะวะที่นี่สิไปรี นี่ยังแบ่ง ซ่อมไฟ ตัดอีกแล้ว
เฮ็ดปลั๊กไว้ใส่
ตัดแต่ไฟเจ้านายจนสิหมดแล้ว
เบิกไม่อีก
มันบ่ดีติ
บ่เสียบให้เป็นไปปลั๊กไว้เพิ่ม
ทำเผื่อไว้
เพราะมันได้ใส่
ขยายเขตได้
มันได้ใส่สาม บัดนี้เฮ็ดแต่ไว้สองไว้ มันได้เอาพ่วง มันได้เอาไปพ่วง มันยาว มันเป็นม้วนหลายโพด ก็เลยเฮ็ดเป็นปลั๊กใหญ่เลย เอาสามหัว อันที่เฮ็ดมามีแต่สองหัว บัดนี้มันเสียบอยู่หัวหนึ่งบัดนี้ ที่สิมาเสียบอ่ะ มันก็ได้ไปเอาปลั๊กไว้สองมาพ่วงอีก มันก็ได้เหลืออยู่หัวหนึ่งบัดนี้ บัดนี้มันก็ได้เป็น
ต่อใหม่บัดนี้
ยาวอ้อมบัดนี้
เออ อันนี้เลยเฮ็ด อันนี้เลยบัดนี้เลยเฮ็ดออกเลยติบัดนี้
เลยเฮ็ดเป็นสามหัวเลยบัดนี้
เอา มีเวลา เช็คของเฮ็ดของไปพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้อย่างนี้สักวันพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง